สวัสดีนะครับ เมื่อวานนี้มาไม่ทันรถไปก่อน วันนี้มาทันเลยครับ เหลืออีก2กองพอดีนะครับ เต็มรถเลย อยู่กับอีแต๋นซิ่งนะฮะ วิ่งขนมัน โอ้ตรงนี้นี่ได้หลายตันแล้ว หัวใหญ่มากครับ ต้นแค่นี้เลย ต้นประมาณ2คืบ ใส่ปุ๋ยเยอะครับ ดูหัวมันนะ เน้นปุ๋ยระเบิดพอแล้ว ต้นไม่เอา ย่อยหมด มาได้ ป้าซูมหนึ่งหน้าตัว แต่เจริญเลย อยู่บ้านมารอบมวยนี่ เนี่ยมีรถยกก็สบายอย่างเงี้ยนะนี่ถ้า รถขนไปไม่ได้นะครับ ติดแน่นอน ได้รถไถเดินมานะมันก็ดีหน่อย รอดูครับดินนุ่มๆเลย แต่คันนี้นี่เกียร์ใหญ่แน่นอน รับรองว่าแรง เกียร์2โลกนี่ เกียร์ใหญ่นะครับ เกียร์โลก2นี่ยังใหญ่เลย เนี่ยตัวนี้ไม่ได้เลย ตัวที่2นี่ครับ ใหญ่มาก เท่าเกียร์6ล้อเลย แหนมนี่จะสูดินครับ ถ้าติดนิดนึงนี่ ไปไม่ไหวแน่นอนติดแหนบ ถ้าไม่มีหกล้อนี่ ติดแล้วครับ เน็ตนี่ติด ติดแน่นอน โอ้ มาไงมาหมื่น มาไงมาหมื่นเนาะ ก็โตเก้เลยเนาะ โอ้ มาไงมาหมื่นเหรอ วันละหมื่น วันละหมื่น
ได้
เออ
วันละ 10,000 วันละ 11,000
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ